4 พฤติกรรมหลังกินข้าวที่ทำลายระบบย่อยอาหาร สิ่งที่เราทำหลังกินข้าวมีผลต่อการย่อยอาหารมากกว่าที่คิด หลายคนทำผิดโดยไม่รู้ตัวทำให้ย่อยอาหารไม่ดี เกิดแก๊สท้องอืดและดูดซึมสารอาหารได้น้อย การวิจัยจากแพทย์โรคกระเพาะและลำไส้พบว่ามีพฤติกรรม 4 อย่างที่ทำลายระบบย่อยอาหารมากที่สุด วันนี้ผมจะมาเตือนให้รู้ครับ 1. ดื่มน้ำเยอะทันทีหลังกินข้าว เจือจางน้ำย่อย การดื่มน้ำมากเกินไปทันทีหลังกินข้าวจะไปเจือจางกรดในกระเพาะ และน้ำย่อยต่างๆทำให้ย่อยอาหารได้ไม่เต็มที่ อาหารจะค้างในกระเพาะนานขึ้น เน่าเปื่อย เกิดแก๊สและแบคทีเรียร้าย การศึกษาพบว่าการดื่มน้ำเกิน 200 มิลลิลิตรหลังอาหารทันที ลดประสิทธิภาพการย่อยอาหารได้ 35% และเพิ่มการเกิดแก๊สในท้อง 45% วิธีที่ถูกคือ ดื่มน้ำก่อนอาหาร 30 นาที หรือหลังอาหาร 1-2 ชั่วโมง ระหว่างกินข้าวจิบน้ำเล็กน้อยเพื่อช่วยกลืน แค่นี้พอครับ 2. นอนหรือนั่งพิงทันทีกดทับกระเพาะ การนอนหรือการนั่งพิงหลังกินข้าวทันที จะทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นหลอดอาหาร เกิดอาการแสบร้อนหน้าอกทำให้ย่อยอาหารช้าลง การวิจัยพบว่าการนอนภายใน 2 ชั่วโมงหลังอาหาร เพิ่มความเสี่ยงกรดไหลย้อนได้ 60% ทำให้ย่อยอาหารช้าลง 40% วิธีที่ถูกคือ นั่งตรงหรือเดินเบาๆ อย่างน้อย 30 นาทีหลังกินข้าว จะช่วยให้แรงโน้มถ่วงผลักดันอาหารลงกระเพาะได้ดี และป้องกันกรดไหลย้อนได้ครับ 3. อาบน้ำทันทีหลังอาหาร เลือดไปเลี้ยงผิวหนัง หลังกินข้าว ร่างกายต้องการเลือดไปเลี้ยงระบบย่อยอาหาร แต่ถ้าอาบน้ำทันที เลือดจะไปเลี้ยงผิวหนังและกล้ามเนื้อแทนทำให้กระเพาะและลำไส้ได้รับเลือดน้อยลง ย่อยอาหารไม่ดี การศึกษาพบว่าการอาบน้ำภายใน 1 ชั่วโมงหลังอาหาร ลดประสิทธิภาพการย่อยได้ 25% และทำให้รู้สึกง่วง เพลียหลังอาหาร ควรรออย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงหลังกินข้าวจึงอาบน้ำ หรือถ้าจำเป็นให้อาบน้ำอุ่นไม่ร้อนหรือเย็นจัดครับ 4. ออกกำลังกายหรือทำงานหนักทันที เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายหรือทำงานหนักหลังกินข้าว จะทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่ใช้งาน แทนที่จะไปช่วยย่อยอาหารทำให้ระบบย่อยทำงานไม่เต็มที่ อาหารอาจย่อยไม่สลาย เกิดอาการท้องอืด การวิจัยพบว่าการออกกำลังกายภายใน 2 ชั่วโมงหลังอาหาร ลดการย่อยอาหารได้ 50% และเพิ่มความเสี่ยงปวดท้องท้องเสีย 30% วิธีที่ถูกคือ พักผ่อนเดินเบาๆ หรือทำงานเบาๆ หลังกินข้าวรอ 2-3 ชั่วโมงจึงออกกำลังกายหนัก หรือทำงานที่ใช้แรงมากครับ การย่อยอาหารที่ดีขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำหลังกินข้าวด้วย หลีกเลี่ยงพฤติกรรม 4 อย่างนี้ จะช่วยให้ย่อยอาหารได้ดี ดูดซึมสารอาหารเต็มที่ ลดปัญหาท้องอืด แก๊ส และกรดไหลย้อน สุขภาพจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ